ชื่อไพบูญสีสดครับอาชีพขายเสื้อผ้าครับอาชีพผมคือคือมันต้องขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพภูเก็ตนะครับก็เวลาเราขับรถเวลาปวดฉี่เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยังไม่ถึงหรือมันยังคืออยากจะให้มันทําวามเร็วครับก็นานๆคืออ,อั้นฉี่นะครับเวลาผมเข้าห้องน้ำนียผมรู้สึกว่าไปยืนฉี่แล้วมันฉี่ไม่ออกนะครับฉี่นานมากแล้วถ้ามีคนเยอะๆเนี่ยคือเหมือนกับเราต้องเกรงใจคนข้างหลัง คือเราต้องมาต่อคิวใหม่ประมาณหรือมากก็เข้าห้องห้องน้าไปเลยกลัวว่าจะเสียเวลาคนอื่นเขาทีเนี้ยนานๆเข้าไปยืนฉี่แล้วอยู่อยูๆก็มีหนองไหลออกมาผสมเลือดออกมาด้วยครับแล้วก็ตามด้วยน้ําสีแดงออมาก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นต่อมลูกหมากโตแล้วก็ป่วยหมอเาก็ทําการสวนพอสวนรู้สึกว่ามัน ม,มันเจ็บนะครับมันเจ็บกิ๊ดจี้เข้าไปแล้วก็ทําให้เราเกิดอาการเข็ดที่จะไปหาหมอพอหาหมอเสร็จออกจากโรงพยาบาลเขาก็จัดยาให้เรื่อว,ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบไปหาหมอในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยคือเราเคยปฏิเสธหมอตรงนี้ไปก็เอายาที่เขาจัดให้มาเนี่ยไปที่ร้านขายยาให้ร้านขายยาจัดให้คือ,อยาที่เขาจัดให้จะเป็นยาส่วนมากจะเป็นยาขับปัสสาวะนะครับ แล้วก็ทําแบบนี้ต่อมาเลยคือไม่ไปหาหมอหนักเข้าหนักเข้ามันก็จะเป็นแบบเป็นหนองม่เลยอาการหนักมากๆขึ้นเนี่ยคือต้องหามส่งโรงพยาบาลเลยทีเนี้ยเขาบอกว่าหนึ่งหนักๆนัก,นกคือเขาต้องสวนเพิ่มก็คือออกมาออกมาจากโรงพยาบาลก็เข้ามานั่งโพสต์โทรศัพท์เต่นว่าเฮ้ยใครมีอะไรดีๆเนี่ยคือนั่งโพสต์ท้อกับชีวิตตัวเองอะเนื่องจากเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่งก็ และเราห้าหมื่บาทคือเราต้องหาให้ได้เครียดบางทีเนี่ยบางทีเราต้องเหมือนมันปิดประตูลแล้วก็อยู่ในห้องคนเดียวคือคิดอย่างเดียวว่าจะหาเงินยังไงแล้วก็มาประสบป,ปัญหากับต่อมลูกหมากด้วยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ครับพอเราโพสต์ไปเสร็จก็มีคนแนะนําเรื่องของผลิตภัณฑ์ของโพลิตินหลังจากที่เราทานโพลิตินนะครับมาเรารู้สึกว่าโพลิตินเนี่ย มันดีและตอบโจทย์กับชีวิตเราได้เราก็เลิกจากอาชีพที่ขายผ้าซึ่งเป็นอาชีพที่ทําให้เราป่วยนะครับแล้วก็มาทําเกี่ยวกับโปรตีนเพื่อบอกต่อกับคนอื่นนะครับตอนนี้หลังจากที่ใช้โปรตีนนะ่ะก็ทําให้ชีวิตของเราดีขึ้นอาการของโรคที่เราเป็นอยู่มันก็เริ่มที่จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับหายเครียดไป ก็90%นะครับก็อยากจะบอกต่อผลิตภพพัณฑ์โลรตินนียให้กับประชาชนคนไทยนะครับว่ามันสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ขอบคุณโลรตินครับ